มีพระภิกษุรูปหนึ่งพูดธรรมะผิดไปจากสภาวธรรม ตามเป็นจริง ชื่อว่ากล่าวตู่หรือไม่และมีโทษอย่างไร เช่น พระอรหันต์ยังมีกิเลสอยู่พระพุทธเจ้ายังมีกิเลสอยู่ พระโสดาบันยังผิดศีลข้อ3ได้ วิญญาณเป็นเจตสิกไม่ใช่จิต นิมนต์ท่านอาจารย์เพราะผมถามแล้วมันไม่ใช่กเถตุกรรมยตาปุจฉา มันไม่ใช่ถามเพื่อที่จะตอบเองนะนิมนต์ท่านอาจารย์ ครับ เพราะว่ามันจะเข้ากับ
อาจารย์ไม่ต้องตอบฮะอาจารย์ให้นัยยะมาสักนิด
คำอธิบาย
อย่าเพิ่งตอบหมดนะให้นัยยะ
ในนัยยะเกี่ยวกับกล่าวตู่ท่านอธิบายในอรรถกถาว่า คำพูดที่ไม่ตรงกับความจริงชื่อว่ากล่าวตู่ ครับนี่นัยยะครับ
มันน้อย ก็ บางทีมันก็มองแบบนี้เนาะ ถ้าไปบอกว่าพระอรหันต์ยังมีกิเลสใช่ไหมครับที่โจทย์เป็นยังไงนะ พระอรหันต์ ยังมีกิเลสอยู่พระโสดาบันยังผิดศีลข้อ3ได้
วิญญาณเป็นเจตสิก
วิญญาณเป็นเจตสิกไม่ใช่จิต
ไม่ใช่ ชื่อว่ากล่าวตู่หรือไม่
ไอ้วิญญาณเนี่ย มันไม่มีบุคคลที่ถูกกล่าวเนาะ แต่สองโจทย์แรกเนี่ยพระอรหันต์ยังมีกิเลสอยู่เนี่ยอันนี้มันมีบุคคล พระอรหันต์แปลว่าผู้ไกลจากกิเลสเราก็ไปแปลใหม่ให้ท่านผู้ยังมีกิเลสอย่างเงี้ย โอ้นี่กล่าวตัวพระอรหันต์ทั่วทั้งหมดเลยฮะ พระโสดาบันยังผิดศีลข้อ3ได้ นะแต่ท่านบอกว่าพระโสดาบันเป็นผู้ที่ มีปกติทำให้บริบูรณ์ใน อธิศีลสิกขา ทีนี้เนี่ย เราก็ไปใส่พระโสดาบันทั้งหมดเลยทีนี้ไม่ได้ระบุนามว่าโสดาบัน วิสาขาโสดาบันท่านนั้นท่านนี้เราโสดาบันเหมาเลย นะก็หนักอยู่เหมือนกันนะในความเห็นนะครับผมว่าหนักอยู่ แล้วก็กล่าวแรง นะถือว่าเป็นการกล่าวที่แรงอยู่ก็ศึกษา พยายามศึกษานะฮะศึกษาดีๆ ในถ้าอ่านพระสูตรอยู่ ก็อ่านดีๆ นะอ่านให้ได้หลายๆสูตรนะแล้วก็แก้คำพูดที่กล่าวนี้ไว้ นะ ส่วน การพูดผิดบางอย่างเนี่ยไม่กล่าวตู่นะฮะ การพูดผิดบางอย่างเช่น กรณียกตัวอย่าง พระภิกษุรูปหนึ่งท่านขึ้นไปกล่าว เรื่องสติปัฏฐาน ท่านไปกล่าวสติปัฏฐาน กล่าวไปกล่าวมาท่านก็บอกว่าสติปัฏฐานนี่เป็นปุพพภาคะ ข้อปฏิบัติในส่วนเบื้องต้น นะพระเถระที่เป็นอาจารย์ท่านเลยนะนั่งอยู่ข้างหลังบอกว่าคุณ กล่าวผิดแล้ว สติปัฏฐานเป็นโลกุตระ อย่างเนี้ย อาจารย์ก็บอกแย้งอยู่ข้างหลังว่าสติปัฏฐานเป็นโลกุตระ องค์ที่แสดงธรรมอยู่ท่านก็บอกว่าเป็นปุพพภาคะ นะก็เลยมีการกล่าวชี้แจงกันไปมา สุดท้ายพระเถระนึกได้เอง ท้ายๆพระสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า นะถ้าบุคคลใดเจริญสติปัฏฐาน7 ปี 6 ปี 5 ปี นะก็จะสามารถบรรลุธรรมได้ ท่านก็เลยมาคิดโลกุตระทำอะไรต้องเกิด7 ปี นะมรรคจิตผลจิตก็เกิดแค่ขณะเดียวใช่ไหม ตกลงคุณกล่าวถูกแล้ว ผมกล่าวผิดไปกล่าวคลาดเคลื่อนไป คืออย่างนี้เนี่ย นะเข้าใจคลาดเคลื่อน นะจิตที่ท่านกล่าวเนี่ยไม่ใช่อกุศลจิต นะอันนี้ก็ไม่ใช่ว่ากล่าวผิดทันทีก็จะเป็นการกล่าวตู่เลย นะก็ต้องมาดูสภาวะจิตด้วยว่าจิตนี้เป็นกุศลหรืออกุศล นะส่วนถ้า ประเด็นที่ถามมาว่าพระอรหันต์ยังมีกิเลสเนี่ย คำนี้น่าจะออกมาจากจิตดวงไหนอาจารย์บ้าง นะเป็นกุศลจิตหรืออกุศลจิตเนาะมันแย้งหนักเกินนะ ใช่ไหมอรหันต์คำแปลเป็นยังไง ไล่มาตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เป็นพระอรหันต์ก็กลายเป็นยังมีกิเลสอีก มันก็จะไป
ท่านบอกว่าพุทธเจ้ายังมีกิเลส
เอา อันนี้แล้วอาจารย์ทำยังไงครับ ลอง
ก็
อธิบายสิ
เพราะว่าในเคยได้ฟัง ก็มีลูกศิษย์ถามอาจารย์นี่แหละ ว่าพระพุทธเจ้ายังมีกิเลสอยู่ เนื่องจากพระพุทธเจ้ายังมีตาอยู่ พอตามองเห็นรูปนะมันก็ทำให้มีกิเลสเกิดขึ้น
คือชอบใจ
ชอบใจก็เป็นโลภะ ไม่ชอบใจก็เป็นโทสะนะเป็นกิเลส ซึ่งประเด็นตรงนี้นะผมว่าน่าจะเกิดจากความเข้าใจไม่ทั่วถึง นั้นประเด็นว่ามีโทษหรือไม่อย่างไรเราไม่สามารถระบุได้ว่าโทษแค่ไหน
ก็ไม่ทั่ว
แต่ในฐานะนี้เนี่ยก็คือเป็นการกล่าวตู่พระอริยะ แต่ตามที่เราเรียนมาถ้าเป็นการกล่าวตู่พระอริยะเนี่ยก็คือกล่าวตู่ในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่อันนี้ชัดเจน เรียกว่าอริยูปวาทะ อริยูปวาทะเนี่ยเป็นอันตรายอย่างหนึ่ง ในอันตราย5ประการ อันตรายนี้เนี่ยจะกั้นมรรคผลนิพพาน กั้นสวรรค์ตราบใดก็ตามที่ยังไม่มีการเข้าไปขอขมาพระอริยะ นั้นเวลาที่ผู้หนึ่งผู้ใด กล่าวตำหนิพระอริยะเนี่ย ธรรมนั้นจะไม่กั้น การบรรลุมรรคผลนิพพานผู้นั้นก็ต้องเข้าไป ขอขมา ซึ่งการกล่าวตู่พระอริยะ ไม่ได้มุ่งหมายที่จะทำให้ไปอบายโดยส่วนเดียว เพียงแต่ว่ามันกั้นคุณวิเศษ ที่จะทำให้ผู้นั้นบรรลุยิ่งขึ้นหรือ กั้นการบรรลุด้วยไปอบายด้วย เพราะในคัมภีร์มีพระเถระชั้นโสดาบัน ท่านได้พูดในลักษณะเหมือนแสดงความไม่เคารพต่อพระขีณาสพ หลังจากที่ไปบิณฑบาตพระขีณาสพท่านก็ได้ข้าวยาคูมาแล้วก็ นั่งยองๆแล้วก็ฉัน พระผู้น้อยก็เลยตำหนิท่าน พอกลับถึงวิหาร ก็มีการสอบถามว่าอาวุโสเนี่ยท่านได้คุณวิเศษอะไร ว่าผมเป็นพระโสดาบัน พระเถระก็เตือนว่าเนี่ยท่านก็ไม่ต้อง เจริญคุณวิเศษ ให้ยิ่งขึ้นไป พอฟังแบบนั้นน่ะก็รู้เลยนะเพราะท่านบอกว่าท่านได้กล่าวตู่พระอริยะแล้ว ก็เลยรู้ว่าตนเองได้กล่าวตู่พระขีณาสพก็เลยขอขมา ถามว่าถ้าท่านไม่ขอขมาเนี่ย พระโสดาบันจะตกนรกไหม ไม่ตกนรก เพียงแต่ว่าคุณวิเศษ ไม่สามารถทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ฉะนั้นประเด็นของการกล่าวตู่พระอริยะในฐานะนี้ การว่าร้ายการเข้าไปว่าร้ายพระอริยะในฐานะนี้คือ กั้นการบรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าสำหรับปุถุชนความไม่แน่ไม่นอนมันมีอยู่ ถ้าหากว่ามีการกล่าวตู่พระอริยะมีการเข้าไปว่าร้ายพระอริยะและไม่มีการขอขมา โอกาสที่จะปิดกั้น การ เข้าถึงมรรคผลนิพพานการบรรลุมรรคผลนิพพานก็มีอยู่ ปิดกั้นการไปสู่สวรรค์ก็มีอยู่ ฉะนั้นเวลาที่เราจะพูดหรืออธิบายธรรมะใดๆก็ตามก็พยายามระมัดระวังดีที่สุด เพราะว่า คำที่เรากล่าวไปเนี่ยมันอาจจะเป็นคำที่ทำร้ายตัวเราเอง โดยการรู้เท่าไม่ถึงการฉะนั้น การศึกษาปริยัติสำคัญนะฮะกำลังจะ ย้ำเน้นว่าการศึกษาปริยัติสำคัญ ไม่ควรที่จะกล่าวอธิบายเองถ้าหากว่า เรายังรู้ไม่ทั่วถึงอาจจะเป็นการกล่าวตู่คำสอนกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ
ท่านพระอาจารย์จะกล่าวเสริมต่อใช่ไหมครับ
ก็คุยบ้างเดี๋ยวก็จะถาม ต้องคุยซะก่อน ถามเหมือนเดิมนะครับ สมัยนี้มันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะที่จะ รู้สึกว่า จะหนักกว่ากล่าวตู่ กล่าวตู่นี่ก็คือแปลงสารใช่ไหมครับ แปลงสารของพระองค์ จงใจนะจงใจแปลงสาร แปลงคำสอนของพระองค์แต่ จะมี ที่เป็นกระแสอยู่ที่น่ากังวลก็คือ กลหรือขุดโค่นเลย นะถ้าสมัยก่อนนี่ ก็จะมี ที่เพิ่งบวชใหม่ๆนะได้ยินบ่อยๆก็คือ กระแสต้านไม่ให้ท่องปฏิโมกข์ไม่ให้เรียนปฏิโมกข์อย่าเรียนนะคุณบวชมา พรรษายังไม่ได้เดี๋ยวบ้า เรียนนะบ้า เรียนปฏิโมกข์ คือ มันจะมี การปลูกฝังแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกหายแล้วกระแสแบบนี้นะก็มีการรณรงค์มีการพากันท่องสาธยาย ก่อนมี อย่างนี้ก็ อยู่ในวินัยสิกขาบทโดยตรงอยู่แล้ว ก็คือกฎสิกขาบทกฎ การสวดปฏิโมกข์ แล้วก็ต่อมาก็มีการ กฎอภิธรรมใช่ไหม กฎอภิธรรมอภิธรรม ไม่ใช่คำสอนไม่ต้องเรียน นะตอนนี้รามไม่ใช่อภิธรรมอย่างเดียวรามทั้งสามปิฎก ทั้งสามปิฎกใช่ไหม ที่เริ่มจะมีกระแสขึ้นมาเพราะนั้น ก็ฝากไว้ว่า คือการเรียนนี่สำคัญ ไอ้กฎวินัยต้องอาบัติอะไร อาจารย์ ปาจิตตีนะถ้ากฎทำ ต้องกฎทำต้องบัตรทุกกฎ นะครับ ก็คือ เช่นเนี่ยโยมมานั่งกันเนี่ยโอ้อย่าเรียนเลยเสียเวลา พูดให้หมดกำลังใจในการศึกษาพูดให้เขาล้มเลิกในการศึกษาเล่าเรียนคำสอน อันนี้คือกฎ นะกฎธรรมกฎวินัย ไม่ต้องเรียนหรอกปฏิบัติไปเลยไม่ต้องศึกษา มันจะเสียเวลาเรียนก็ยุ่งยากนะก็ที่มาของการกฎปฏิโมกข์ก็แบบนั้นแหละก็คือ อย่าไปท่องเลยท่องแล้วมันฟุ้งซ่านนะเรียนมากแล้วมันฟุ้งซ่านปวดหัว นะ รู้แล้วเดี๋ยวมาเพ่งโทษผมอีก นะคอยจับผิดผมอีกโจทย์ผมหรือมาเถียงผมอีก อันนี้ลักษณะของการกลคำสอนแล้วก็เป็นเหตุให้ นะ พอเราเลิกเรียนเลิกศึกษาคำสอนปริยัติก็จะสาบสูญ ศาสนาก็หมดสิ้น นะครับขอฝากไว้